ใครเหมาะสมที่จะใช้เบอร์บ้าง ต้องตอบตรงนี้ค่ะ หนึ่ง คือคนที่มีความหวังในชีวิตตัวเองลึกๆ ว่าฉันจะต้องดีขึ้นกว่านี้ พูดได้ง่ายคือคนที่ไม่ยอมรับสภาพชีวิตที่เห็นอยู่ตอนนี้ คนที่ยอมรับสภาพเขาจะไม่มีทางที่จะเขาจะไปหาอะไรต่างๆให้เขาดีขึ้นทุกคน มันเหมือนกับพูดได้ง่ายว่าไม่มีความหวังดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่ถึงเวลาของเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้นะ ที่สำคัญคือว่าต่อให้เลขดีทั้งหมดเอามาเรียงกัน ผลรวมดีแล้วก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขที่เรียงกันแล้วมันไม่ตรงคนใช้อะเบอร์เนี่ยมันต้องเหมาะสมกับอาชีพมันถึงจะมันถึงจะส่งเสริมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาคนทำงานที่เกี่ยวกับโรงงานหรือว่าพวกเหล็กพวกอะไรที่มันเป็นงานใหญ่ๆต้องมีเลขเจ็ดเก้าแต่ว่าคนที่แบบว่าตัวเองไม่ได้ทำงานใหญ่ๆตัวเองทำงานแบบว่าเป็นแม่ค้าขายอาหารอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเลขสองเก้ามันก็คนละตัวกันอย่างเงี้ยแล้วเวลามาร้อยเรียงมันจะต้องร้อยเรียงให้ถูกจุดถูกที่ถูก ถูกวางด้วยอีกวิธีการหนึ่งถ้ากรณีที่จะทำให้ชีวิตของเราไปได้เร็วในการใช้เบอร์ดีแล้วเนี่ยคุณคุณได้ใช้เบอร์ดีแล้วอยากจะให้ชีวิตไปไวคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ยึดติดอารมณ์ด้านลบเป็นคนที่เบิกบานเป็นคนที่เป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเองอารมณ์มันมาจากไหนอารมณ์มาจากความคิดการกระทำคำพูดสภาวะแวดล้อมใดๆเมื่อเราคิดแล้วเนี่ยเราจับไม่ได้หรอกว่าจิตของเรากำลังคิดอะไรแต่เราจะจับได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรถ้าตอนนี้รู้สึกดีแสดงว่าคุณกำลังคิดในทางที่ชอบคุณคิดไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดแล้วเนี่ยมันมาสะท้อนที่ความรู้สึกมันรู้สึกไม่ดีเอ้ยเลิกคิดเว้ยไปเปลี่ยนทาง ดูแลแต่อารมณ์ไปตลอดหรือถ้าเกิดมีคนอื่นมากระทบ ลูกมากระทบหรือมีเหตุการณ์เอาแม้แต่อดีตเปิดกุญแจบ้านไม่ได้ยังหงุดหงิด ยังเป็นอยู่ไหมถ้าหงุดหงิดง่ายมันเป็นอารมณ์ด้านลบเราไม่รักษาเขตอารมณ์ของตัวเองมันก็จะยากดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนกระทำเองมีคนอื่นมากระทำความคิดตัวเองที่เป็นแนวทาง ที่ทำให้เราเป็นคนเกิดอารมณ์ด้านลบเราจะต้องเป็นคนที่ดูแลอารมณ์ของตัวเองเสมอ